สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อเรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยช่วงนี้ เวียดนามแซงไทยแล้วจริงไหม โดยเฉพาะในเรื่องวอลเลย์บอลหญิงนี่คุยกันเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันเยอะจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ลองดูข้อมูลหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งเศรษฐกิจ วอลเลย์บอล ความเห็นต่างๆ มาดูกันว่า เอ๊ะ ข้อมูลจริง ๆ เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง
ๆ ค่ะ ก็คือเราจะมาลองเปรียบเทียบพัฒนาการของทั้งสองประเทศดูนะคะ ทั้งภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็เจาะไปที่วอลเลย์บอลหญิงเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆจากข้อมูลที่เรามีกันค่ะ
ได้เลยครับ งั้นเริ่มที่เศรษฐกิจก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เหมือนว่า จี ดี พี เวียดนามเขาคาดการณ์ว่าจะโตเร็วกว่าเราพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ ใช่ค่ะ ตัวเลขเขามาแรงจริงๆ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมาก เทียบกับไทยที่คาดการไว้ประมาณ สามจุดห้าถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ดูเหมือนเวียดนามกำลังแบบว่าฮอตฮิตมากเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ คือเขาได้ประโยชน์ชัดๆ เลยจากการย้ายฐานการผลิตหรือที่เรียกกันว่า China Plus One นะคะ โดยเฉพาะพวกเอ่อกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทออะไรพวกเนี้ยการลงทุนไหลเข้าเยอะมาก
อืม แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีบทวิเคราะห์นะคะ อย่าง The Momentum หรือ The Matter เขาก็มองว่าเวียดนามเองก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะยังเอ่อพัฒนาตามไม่ทันการเติบโตที่มันเร็วมากๆ แล้วก็การพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติค่อนข้างสูง
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าค่าแรงเขาปรับขึ้นเยอะๆเนี่ยก็อาจจะกระทบความน่าสนใจตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจครับ ขณะที่ของไทยเราถึงแม้จะโตช้ากว่า แต่ว่าจุดแข็งเราก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกว่าใช่ไหมครับ ตลาดทุนเราก็แข็งแกร่งกว่า เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือถ้าดู จี ดี พี ต่อหัวหรือรายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ย ไทยก็ยังสูงกว่าเวียดนามอยู่ค่อนข้างมากนะคะ เพราะประชากรเราน้อยกว่าเขาเกือบ สามสิบ ล้านคน
ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญ การเปรียบเทียบมาเลยต้องมองหลายมิติหน่อย ไม่ใช่แค่ตัวเลข จี ดี พี รวมอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ คือขนาดเศรษฐกิจรวมเนี่ยเวียดนามมีแนวโน้มไล่ทัน หรืออาจจะแซงในอนาคตก็ได้อย่างที่เอ่อ ซี อี บี อาร์ เขาคาดการไว้ แต่ในแง่รายได้ต่อหัวคุณภาพชีวิตเฉลี่ย อันนี้ยังมีความต่างอยู่พอสมควร แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องเออความไม่แน่นอนทางการเมืองในเวียดนามช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาที่อาจจะส่งผลกับโครงการใหญ่ ๆ เขาได้เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจครับ โอเคครับ อันนั้นภาพรวมเศรษฐกิจ ทีนี้พอมาดูเรื่องวอลเลย์บอลหญิงบ้าง อันนี้ประเด็นร้อนเลย คือเวียดนามนี่ฟอร์มเขาแรงมาก ๆ เลยนะครับ คว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenger Cup สอง ปีติด
ใช่ค่ะ และล่าสุด เอ วี ซี Nations Cup สองพันยี่สิบห้า ก็ป้องกันแชมป์ได้อีกเป็นสมัยที่ สาม แล้วนะคะ
โหสามสมัยซ้อน อันดับโลกเขาก็พุ่งไปที่ ยี่สิบห้า แล้ว สูงสุดในประวัติศาสตร์เขาเลยแบบนี้มันมันใกล้แซงไทยหรือยังครับเนี่ย
คือพัฒนาการเขาต้องบอกว่าก้าวกระโดดจริง ๆ ค่ะ มีผู้เล่นเก่งๆ ขึ้นมาอย่างบิ๊กเตียนที่เด่นมากๆ หรือดาวรุ่งที่กำลังมาแรงอย่างดังที่ฮองที่แฟนๆ บ้านเราตั้งฉายาให้ว่าตู้เย็นสองนะคะ
อ๋อครับครับเพราะตบหนักมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตบหนักจริง ๆ สื่อเวียดนามเองตอนนี้เขาก็เริ่มมองไปถึงเหรียญทองซีเกมส์ครั้งหน้าที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วนะคะ
แต่การที่มีดาวเด่นขึ้นมาแบบนี้ มันสะท้อนว่าระบบการพัฒนาโดยรวมของเขา แข็งแกร่งขึ้นมาทัดเทียมเราแล้ว หรือว่าเป็นแค่ความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้มากกว่ากันครับ
อันนี้น่าคิดค่ะ คือข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หรือแม้แต่แฟน ๆ ชาวเวียดนามเองก็ยังมองว่าระบบของไทยที่ทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย ทั้งเรื่องลีกอาชีพ ระบบเยาวชน การส่งนักกีฬาไปเล่นต่างประเทศ ตรงนี้เรายังดูเหนือกว่าอยู่นะคะ
อืมครับ
สื่อเวียดนามอย่างเอ่อ พี ที วี ที่เขาอ้างเว็บ เททาว ดอท วี เอ็น เนี่ยเขาก็วิเคราะห์คล้าย ๆ กันค่ะ ว่าเวียดนามยังขาดการวางแผนระยะยาวที่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องโค้ชที่เอ่อยังใช้โค้ชสโมสรมาคุมทีมชาติเป็นครั้งคราว ไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนของของไทย แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างสนามแข่งอะไรแบบเนี้ยที่แฟนๆเวียดนามเองก็ยอมรับว่ายังเทียบเราไม่ได้
อ๋อ เข้าใจครับ นั่นก็แปลว่าข้อได้เปรียบเชิงระบบของเราที่สร้างมานาน มันยังเป็นจุดแข็งสำคัญอยู่
ใช่ค่ะ จุดนี้คือข้อได้เปรียบของเราที่ชัดเจน
แต่ว่าแต่ฟอร์มทีมไทยใน VNL ปีล่าสุดนี้ก็มีคำถามเยอะเหมือนกันนะครับ มีบทวิเคราะห์จาก The Standard เขาก็ชี้ปัญหาหลายอย่าง ทั้งเรื่องข้อผิดพลาดเอง ความหลากหลายในเกมรุก หรือการแก้เกมอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เสียงที่ถามว่าเวียดนามจะแซงไทยไหม มันดังขึ้นมาอีก
จริงด้วยค่ะ คือฟอร์มปัจจุบันก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่รากฐานการพัฒนามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งไทยเราก็ยังดูมีข้อได้เปรียบตรงรากฐานนี่แหละค่ะ แต่แน่นอนว่าประมาทเวียดนามไม่ได้เลยจริง ๆ ความสำเร็จล่าสุดของเขามันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แล้วก็ศักยภาพที่มันเพิ่มขึ้นเร็วมากๆ
ครับ งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็อาจจะบอกได้ว่า เวียดนามกำลังไล่ตามไทยมาติดๆเลย ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็วอลเลย์บอลหญิง พัฒนาการเขาน่าทึ่งมาก แต่ถ้าดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน รายได้ต่อหัว แล้วก็โดยเฉพาะระบบการพัฒนาวอลเลย์บอลที่มันหยั่งรากลึกมานานเนี่ย ข้อมูลก็ยังชี้ว่า เออ ไทยเรายังมีความได้เปรียบอยู่
ค่ะ ภาพรวมก็ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือ ถึงแม้การวิเคราะห์เชิงระบบจะบอกว่าเวียดนามอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักในการสร้างความแข็งแกร่งให้ทัดเทียมเราเนี่ย แต่พลวัตปัจจุบันหรือสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่เราคิดหรือเปล่า
อืม หมายถึงยังไงครับ
ก็ดูจากความสำเร็จของเขาที่มันต่อเนื่องมาก ๆ การมีดาวรุ่งอย่างดั่งทีฮองที่น่าจับตาจริง ๆ ประกอบกับฟอร์มของทีมไทยเราเองที่ก็มีช่วงที่ถูกตั้งคำถามมากขึ้น บางทีการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่เราจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย อาจจะเป็นบททดสอบสำคัญครั้งต่อไปเลยก็ได้นะคะ ที่จะบอกเราได้มากขึ้นว่าช่องว่างระหว่างเรากับเขา มันแคบลงกว่าที่เราประเมินไว้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
ครับ น่าติดตามจริง ๆ ครับ ซีเกมส์ที่ไทยปีหน้าคงได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ถ้าดูผลงานช่วงหลังๆนะคะ ต้องบอกว่ากราฟเขาพุ่งขึ้นชัดเจนมากค่ะ อย่างซีเกมนี่ก็ได้เหรียญเงินมา สาม สมัยติดแล้วนะคะ
ครับผม จี้เรามาเรื่อย ๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแชมป์ เอ วี ซี Challenger ที่เป็นรายการคัดไปเล่นระดับโลกเนี่ย ได้มา สอง สมัยซ้อนเลยปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่
โอ้โห สองปีติด
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ก็ได้ที่ สี่ นะคะ เอฟ ไอ วี บี Challenger Club ก็ได้ที่ สาม แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเอ่อชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่เราจะเป็นเจ้าภาพด้วย
อันนี้สำคัญเลยนะ การได้ไปชิงแชมป์โลก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการติดท็อป ยี่สิบห้า ของโลก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เขาเลยค่ะ
โอ้โห อันดับโลกขึ้นมาถึงท็อป ยี่สิบห้า นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จนี้คืออะไรครับ การได้สปอนเซอร์อย่างปุ๋ยฟู่หมี่นี่ช่วยได้เยอะไหมครับ
การได้ปุ๋ยฟู่หมี่มาเป็นผู้สนับสนุนหลักนี่เอ่อถือว่ามีส่วนสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียวนะคะ คือพอมีเงินทุนมันก็สะดวกขึ้น ทั้งการเตรียมทีม การฝึกซ้อม หรือส่งไปแข่งต่างประเทศ
ครับ
แต่มันยังสะท้อนด้วยว่าภาคธุรกิจหรือสังคมเขาเองก็เริ่มเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมากขึ้นค่ะ
อืมแล้วเป้าหมายที่เขาประกาศชัดๆ ตอนนี้แหละครับ เห็นว่าตั้งไว้สูงเหมือนกัน
ชัดที่สุดตอนนี้เลยก็คือ ซี Games ครั้งหน้า ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเรานี้แหละค่ะ เขาตั้งเป้าเหรียญทองเลยนะคะ
ที่ไทยปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้เขาจะยอมรับนะคะว่าเป็นงานยากมาก ๆ เพราะว่าไทยเราครองแชมป์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เลยนะคะ ยาวนานมาก แล้วครั้งนี้เราก็เป็นเจ้าภาพด้วย
ครับผม ก็ถือว่าท้าทายมาก แต่ก็แสดงว่าเขามั่นใจขึ้นเยอะ
ถูกต้องค่ะ มันแสดงถึงความทะเยอทะยานที่สูงขึ้นจริง ๆ ค่ะ
แล้วมีผู้เล่นคนไหนที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ ที่แฟนๆ พูดถึงกันเยอะ
ก็ต้องมีแน่นอนค่ะ คนที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ตอนนี้ก็ Bich Divian เลยค่ะ เพิ่งได้ เอ็ม วี พี แล้วก็ทำคะแนนสูงสุดใน เอ วี ซี Challenge Cup มาสดๆร้อนๆเลย
ๆ อ๋อ คนนี้เอง
ค่ะ อีกคนก็น่าจับตาคือดาวรุ่งดั่งทีฮอง ที่แฟนวอลเลย์บอลไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ตั้งฉายาให้ว่าตู้เย็นสอง
ตู้เย็นสองทำไมครับ
เพราะสไตล์การเล่นเขาจะหนักหน่วงคล้ายๆกับรุ่นพี่ในทีมเขานะคะ
อ๋อ ครับครับน่าสนใจครับ ทีนี้พอเราเห็นเวียดนามเขาพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเนี่ย มันก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะมองกลับมาที่ทีมไทยเราบ้าง คือเราเป็นเจ้าอาเซียนมานานมากแชมป์ซีเกม สิบสี่ สมัยติด อันดับโลกประสบการณ์อะไรก็เหนือกว่าเยอะ แต่ว่าเอ่อช่วงหลังๆ ก็มีเสียงจากแฟนๆ หรือสื่อบ้านเราเหมือนกันนะครับ เรื่องฟอร์มการเล่น
ใช่ค่ะ คือจุดแข็งของไทยเราเนี่ยทุกคนยอมรับอยู่แล้ว ทั้งลีกอาชีพที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นต่างชาติเก่งๆ มาเล่นด้วย ระบบเยาวชนที่ทำมานานตั้งแต่ ยู สิบสาม เลย
ครับ การส่งผู้เล่นไปเล่นลีกนอกนี่ก็ช่วยเยอะ
ใช่ค่ะ ลีกตุรกี ญี่ปุ่น โรมาเนียนี่คือรากฐานเราดีมากๆ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะผลงานช่วงหลัง โดยเฉพาะใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ก็มีประเด็นที่สื่อไทยหลายเจ้าเขาก็ตั้งข้อสังเกตกัน
ครับ เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องเอ่อข้อที่ผิดผิดพลาด ส่วนบุคคลในสนามที่อาจจะดูบ่อยขึ้นนิดนึง รูปแบบการเล่นที่อาจจะยังไม่หลากหลายพอ หรือว่าการแก้เกมที่บางทีอาจจะยังดูไม่ทันสถานการณ์เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะคะที่ทีมต้องเจอ
แล้วในมุมของเวียดนามล่ะครับ ทั้งแฟนบอลหรือสื่อเขามองเรายังไงบ้างครับตอนนี้ เขามองว่าไทยยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไหมหรือเห็นจุดอ่อนอะไรบ้างครับ
จากที่รวบรวมความเห็นมานะคะ ส่วนใหญ่เขาก็ยังยอมรับค่ะ ว่าไทยยังเหนือกว่ามาก ด้วยการลงทุนที่เป็นระบบมานาน โค้ชแท็กติก ประสบการณ์ระดับโลก การพัฒนาเยาวชน คือเรายังนำอยู่
อือหือ
แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือถึงจะยอมรับว่าเราเก่งกว่า แต่ก็มีความเชื่อมั่นลึกๆนะคะ แล้วก็มีเสียงจากแฟนๆเขาบางส่วนที่บอกว่า สักวันหนึ่งพวกเราจะแซงหน้าประเทศไทยให้ได้
โห มีความมุ่งมั่น
ค่ะ มันสะท้อนความ